adisorn piengkes เจ้าพ่อเสียงแคนแดนอีสานไลฟ์สดให้ทักษิณชินวัตรดูด้วย ขอบคุณเลยจ้า
ครับผมขอ อนุญาตเสียมารยาท ที่จะไลฟ์สดทาง Facebook Live นะครับ ปรบมือให้ ท่านนายกวิสาระดี เตชะธีระวัฒน์ดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ กับผมชื่อนาย adisorn piengkes มาจากจังหวัดขอนแก่นครับ มาเพื่อ ยืนยันกับท่านทั้งหลายว่า พรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นพรรคของคนเชียงราย เป็นพรรคของคนภาคเหนือ และเป็นพรรคของคนภาคอีสาน พรรคเพื่อไทย มายืนยันเพื่อจะบอกกับท่านทั้งหลายว่า เราไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีครั้งนี้ ทั้งๆที่เราได้คะแนนมาก แต่โดยเทคนิคทางกฎหมาย ในการร่างรัฐธรรมนูญทั้งหมด ไม่ให้คนหนึ่งถือให้ก็ได้นะ
ให้คุณนาย
ครับ ที่ผมถ่ายทอดเนี่ย ผมอยากให้คนคนหนึ่งเก็บเป็นความลับนะครับ ดูไปพร้อมๆเรา ท่านนัดหมายกับผม ทีนี้ท่านทักษิณชินวัตรกับท่านยิ่งลักษณ์กำลังดูท่านอยู่ครับปรบมือดังๆ เทคโนโลยีมันไปไกลนะครับ พูดที่อำเภอเวียงแก่นไปถึงดูไบ แต่บอกว่าอดิศรไปไหนอย่าพูดถึงทักษิณกับยิ่งลักษณ์ คนที่บอกคือไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชา ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยที่ยึดอำนาจจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรใช่ไหมครับพี่น้อง เขาบอกว่าอย่าให้ผมพูดถึงทักษิณบ่อยนะ ผมบอกผมพูดให้มันหนักหัวมึงเลย เพราะผมรักทักษิณนะ พี่น้องรักเหมือนผมไหมล่ะ14 ปีแล้วที่ท่านจากไปอ่ะ ทำไมคนเชียงรายคนเชียงใหม่ขอนแก่นไม่ลืมท่าน ต้องคิดนะครับ ทักษิณไม่ใช่ญาติพี่น้องเราเลย นับยังไงก็ไม่ใช่ญาติผม พี่น้องนี่บางทีก็เราจะต้องคิดถึงมากกว่า แต่คนขอนแก่นคนเชียงใหม่เชียงรายคิดถึงทักษิณตอนที่ไปโรงพยาบาล สมัยก่อนคลอดลูกต้องขายวัวขายควายเป็นตัวเนาะ มีห้องอนาถา ตามบันไดมีคนไม่มีสตางค์นอนรอการผ่าตัด ทักษิณแก้ปัญหานี้ได้ครับ คนขอนแก่นที่ผ่าตัดหัวใจเนี่ย เสี่ยฮงครับ ขึ้นปราศรัยแหวกอกให้ดูเลย ผ่าจากนี้มานี้นะครับ ถ้าเสียเงินต้องเสียเงิน 900,000 กว่าบาทเกือบล้านครับ แต่เสี่ยฮงใช้เงินแค่30 บาทครับ อย่างนี้ไม่ปรบมือทักษิณจะปรบมือให้ใครครับ มันไม่เหมือนประยุทธ์จันทร์โอชานะเป็นนายกก็เข้าทางหน้าต่างไม่เข้าทางประตู ยึดอำนาจคิดไม่เหมือนทักษิณไม่คิดเหมือนเพื่อไทยเอาเงินงบประมาณแผ่นดินแทนที่จะมาสนับสนุน30 บาทให้เจริญมีข่าวจะยกเลิกบัตรทองด้วย ประยุทธ์คิดอะไรครับเอาเงินภาษีอากรเขาคิดเหมือนกันแต่เขาคิดแบบทหารคือเอาเงินจะไปซื้อเรือดำน้ำ จะขับเรือดำน้ำมาที่แม่น้ำโขงและมาเยี่ยมชาว เวียงแก่นมันมาได้ไหมล่ะวะ มันต่างกัน ผมมานี่เพื่อยืนยันว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้เป็นนายก เพราะเลขนโยบายของรัฐธรรมนูญ แต่ท้องถิ่นวันที่ 20 เนี่ย เพื่อไทยขอเป็นเจ้าภาพครับ ขอ การบริหารในนามของพรรค พรรคการเมืองจะต้องมายุ่งกับการเลือกตั้งทุกระดับ ไม่ว่าระดับไหนตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านอบต.อบจ.เทศบาลสจ.อบจ.ต้องยุ่ง เพราะการเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตย เที่ยวนี้พรรคเพื่อไทยจะเป็นเจ้าภาพเพราะถ้าควบคุมกันโดยระบบพรรคพี่น้องสามารถตรวจสอบคุณวิสารดีได้ ว่าทำงานถูกต้องไม่ถูกต้องโดยผ่านผู้แทนโดยท่านเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยตรวจสอบผ่านกรรมการบริหาร ผมก็ตรวจสอบวิสารดี ถ้าวิสารดีทำงานดีพี่น้องต้องปรบมือให้ใช่ไหมครับ แต่ออกนอกลู่นอกทางไม่คงไม่เป็นไปไม่ได้เพราะเรามีกรรมการดูแล เพื่อไทยจึงขออนุญาตเป็นรัฐบาลท้องถิ่นครับเที่ยวนี้ ส่วนใครจะมาอ้างอย่างไรผมเป็นคนของพรรค ผมมาบอกพี่น้องเชียงรายว่าผมมาตามมติพรรค พรรคใช้ผมไปไหนผมไปนะครับ คนไหนออกจากพรรคอย่าโวย มติพรรคหลังสุดคือมติที่เราจะต้องปฏิบัติตาม ประชาชนต้องเป็นเจ้าของพรรคครับ คนเวียงแก่นพร้อมที่จะเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยหรือยัง ถ้าพร้อมก็แสดงออกดังๆเพื่อให้ท่านทักษิณได้มีโอกาสได้ เราไม่เหมือนเบอร์อื่นเบอร์อื่นคนสมัครทุกคนเป็นคนดีนะครับ ไม่มีใครดีเกินใครนะ แต่ว่ามันแตกต่างกันว่าการบริหารต่อไป จะทำยังไง เมืองเชียงรายทั้งเมืองเนี่ยจะให้คนคนเดียวใช้สมองมันใช้ไม่ทันหรอกครับ เป็นไปไม่ได้ เชียงรายนี่กับเชียงใหม่ เหมือนและคล้ายกันแต่เชียงรายมีอะไรที่เชียงใหม่ไม่มี สิ่งที่ผมเห็นคือเชียงรายเหนือเชียงใหม่เพราะเชียงรายมีแม่น้ำโขงครับ เชียงใหม่มีแม่น้ำโขงไหม แน่เราเหนือก็แล้วปรบมือให้ตัวเองที่เชียวแหมธรรมดาที่ไหน การท่องเที่ยวมีเหมือนกันแต่ว่าถ้ามาท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ให้มาที่เชียงราย ค้าขายกับเราขายไปสิ เรามีรถไฟความเร็วสูงหรือเปล่าอีกปีนึงเนี่ย ผมอยู่เมื่อวานผมอยู่หนองคาย หนองคายอากาศเย็น18องศานะครับ
อืม
ที่นี่เมื่อคืนขึ้นไปดอยสลองใช่ไหม
ดอยแม่สลอง
แม่สลอง14องศา ถ้าคืนอยู่ทั้งคืนคงแข็งตายเลยลงมาข้างล่าง สิ่งเหล่านี้ขายได้การท่องเที่ยวทำยังไงถึงจะมาที่เชียงรายเราก็จะเอาประสบการณ์ของพรรค ร่วมกับประสบการณ์ของนายกอบจ เพื่อพัฒนาเชียงรายครับ พรรคนะ พรรคคือองค์กรใหญ่ พรรคเพื่อไทยมาจากพลังประชาชนและไทยรักไทย มันพัฒนามาเป็นระบบ วันนี้ถึงอยากให้ท่านทั้งหลายคิดให้ลึกๆครับ พอเลือกอบจถ้าเลือกผิดแล้วก็อีก4 ปีเจอกัน นายกอบจไม่ใช่ญาติพี่น้องเราไม่ใช่พ่อเราไม่ใช่แม่เรา คนไหนดีก็เลือก เพราะว่าชีวิตความเป็นอยู่เรื่องการเกษตรเรื่องการศึกษาเรื่องการกีฬาท่านเลือกว่าวิสัยทัศน์เป็นยังไง สำหรับวิสารดีนี่ผมยืนยัน ผมรู้จักตระกูลของเขา เขาเป็นตระกูลการเมือง อย่างน้อยคนใกล้ชิดนอนกันอยู่ทุกวันคือสามีใช่ไหมล่ะก็เป็นสสเชียงใหม่ นามสกุลอมรวิวัฒน์ ถัดไปขึ้นข้างบนก็เป็นพ่อ คือวิสารเตชะธีรวัฒน์อดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยคนที่เก่งกล้า ที่อภิปรายในสภา น้องอาก็เป็นสสจังหวัดเชียงรายวิสิตเตชะธีรวัฒน์ สามีเป็นสสเชียงใหม่พ่อตาเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับ
ตบมือหน่อย
ผมว่ามันตระกูลเนี่ยมันตระกูลเนี่ยปรบมือบ้างในตำแหน่งนี้ขอนแก่นไม่มีอย่างนี้หรอก เชียงใหม่ก็ยังไม่มีเลย ผมก็เป็นลูกสสเหมือนกันพ่อผมเป็นสสขอนแก่น ผมก็เรียนรู้การเมืองวิธีรับแขกวิธีเอาใจชาวบ้านเป็นยังไง คราวนี้ถึงวาระของเขาแล้วเพราะเขาอายุแค่40 39 40สจก็40ใช่ไหม
36
36ผมนี่36มาก่อนนะครับ จริงไม่จริง ผมก็40มาก่อน สมัย36มันไม่เหนื่อยนะครับไม่มันนอนทั้งวันทั้งคืนไม่นอนก็ได้ทำงานทั้งวันทั้งคืน คนหนุ่มหัวดำออกก่อนอีสานบอกหัวดอนน้ำก้น หัวดอนคือหัวขาว หัวดำออกก่อนหัวดอนน้ำก้น แสดงออกที่กรุงเทพมหานครหรือเปล่าหัวดำราษฎรปลดแอกนักเรียนนักศึกษามันต้มผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็เอารถคอนเทนเนอร์ไปปิดถนนสายนี้เวลามันชุมนุมมันก็ไปชุมนุมสายอื่นครับ ใช่ไหมล่ะ ปรบมือหัวดำที่กรุงเทพเลยสิครับ อันนั้นมันจะพ้นประยุทธ์ ประยุทธ์ออกไป เพราะประยุทธ์มาไม่ถูก บริหารประเทศ เลวที่สุดโง่ที่สุด น้ำท่วมจะเลี้ยงปลาบ้าหรือไง มันเลี้ยงยังไงเลี้ยงปลาน้ำท่วม ยางพาราตรงนี้6 กิโลร้อย ขายบนโลกไม่ได้จะไปขายดาวอังคาร คนขอนแก่นถามว่าไปดาวอังคารขึ้นรถสายไหน มันบ้านะครับได้ผู้ใหญ่บ้านบ้าๆอย่างนี้ ผมไม่ได้ถือโอกาสไปว่าเขานะครับแต่ว่าส่วนกลางกับท้องถิ่นต้องโยงกัน เพื่อไทยอยู่เบื้องหลังวิสารดี ทุกอย่างที่เพื่อไทยมีจะมอบให้คนเชียงราย ผมจะไปช่วยเขา เกิดชาติหน้าผมภาวนาให้เกิดเป็นคนเชียงรายสาธุครับ ชาตินี้68แล้วเริ่มไม่ไหวเริ่มไม่ทัน นะผมก็เลยมาขอยืนยันกับท่านทั้งหลายว่าพรรคเพื่อไทย อยากได้การปกครองส่วนท้องถิ่นมาบริหารในนามพรรคเพื่อไทย ถ้าเชื่อพรรคเพื่อไทยไม่ต้องถามอย่างอื่นครับ ถ้าเชื่อไทยรักไทยไม่ต้องถามอย่างอื่นถ้าเชื่อทักษิณยิ่งไม่ต้องถามเลย ว่าวิสารดีจะเป็นยังไง ตัวเล็กที่เฉยใจใหญ่มากเลยไม่ธรรมดา ปรบมือให้ ลูกสาวผม เหมือนลูกสาวผมเลย จบจากออสเตรเลียใหม่ๆมาลงสสผมมีส่วนเทรนเขา ฝึกเขา ฝึกแป๊บเดียวครับได้คะแนนเกือบ10เลย เขียนให้อภิปรายเลียนแบบผมหมดเลยครับถูกฟ้อง ได้คดีเหมือนกันแล้วปรบมือนี่เป็นจำเลยเนี่ย วันที่14นี่ผมจะไปขึ้นศาลข้อหาผู้ก่อการร้ายครับ เป่าแคนตอนชุมนุม53 52เนี่ย มันยังไม่เสร็จเลยนะครับโทษนิดเดียวครับ คือประหารชีวิต ถ้าพลาดถ้าติดคุกเวียงแก่นอย่าลืมไปเยี่ยมนะครับ โอเลี้ยงไม่ต้องใส่น้ำตาลครับผมก็กินได้ ไม่กลัว สู้เพื่อประชาธิปไตยคนที่หนักกว่าเราคือคนที่อยู่ดูไบ ถูกปฏิวัติยึดเงินถูกยึดเงินไป 60,000 ล้าน ยิ่งลักษณ์ ไอ้บักปอบประยุทธ์ยึดไปเลย บักปอบรู้จักบักปอบไหม ผีปอบบ้านผมครับกินตับกินไส้กินพุงกินเศรษฐกิจไม่เติบโต <laughs> ยึดเงินยิ่งลักษณ์ไป 35,000 ล้านครับสองคนพี่น้องถูกยึดไปเป็นแสนล้าน มันมีความเป็นธรรมกับเขาหรือเปล่าผมถึงยืนอยู่ตรงนี้ผมไม่ได้ย้ายไปไหน ผมยังไม่ถูกจับกุมผมก็ต่อสู้ไป ผมเลยมาขอพี่น้องครับ อีสานไม่ต้องห่วงนะครับ อีสานรักทักษิณแรงกว่าพวกท่านนะ ถ้าท่านไม่รักผมเอาทักษิณไปอยู่ขอนแก่นนะ จริงๆครับอุดรรักมากอุบลรักมาก ได้สสมากที่สุดจากภาคอีสานครับ แต่เรายอมให้ภาคเหนือเป็นนายกเพราะทักษิณเก่งกว่าผม ยอมยิ่งลักษณ์ยอมให้สมชายเป็น เพราะท่านมีวิสัยทัศน์มากกว่าผม แต่ถ้าไม่มีสามคนในอีสานจอ เพราะฉะนั้นผมจึงบอกว่ามาฝากวันนี้มาฝาก แน่นอนที่สุดกับการต่อสู้ทางการเมืองมันมีหลายรูปแบบ พรรคเราพูดอย่างนี้พรรคอื่นคนอื่นอาจจะไปอย่างอื่น อาจจะชอบไม่เหมือนกัน เย็นนี้ไปพูดซะระหว่างผัวกับเมีย เริ่มตั้งแต่คืนนี้เลย เมียก็อาบน้ำปะแป้งเลย ผัวก็อาบน้ำแล้วคุยกันเลยคุณจะเลือกเบอร์ไหนเลย ถ้าไม่เลือกเบอร์3ออกไปวันนี้ฉันไม่มีอารมณ์ <laughs> ใช่ไหม ถ้าเลือกเบอร์3มาจะเกาหลังให้ อันนี้พูดเล่นจริงแปลจริงนะครับตกลงจากครอบครัวแล้วสถาบันครอบครัวเติบโตบอกกันต่อไป เราอาจจะไม่ได้มาพบกันอีกเพราะวันที่20มันก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามา ผมก็ไม่ได้กลับมาหาพี่น้องอีกพรุ่งนี้ผมอยู่ที่เชียงราย12อยู่อุบล13อยู่ปทุม14ขึ้นศาล15นครพนม16ยโสธร17สารคาม18มาปิดที่เชียงใหม่ครับ แล้วผมจะรอฟัง ผลการลงคะแนน ว่าเชียงรายได้คะแนนถล่มทลายชนะจังหวัดเชียงใหม่ เชียงใหม่ออกเพื่อไทยเชียงรายออกเพื่อไทยแต่คะแนนถล่มทลายชนะเชียงใหม่ครับปรบมือดังๆมีอะไรด้อยค่ากว่าเชียงใหม่ไม่มี แต่ก็เป็นล้านนาเหมือนกัน ท่านเป็นล้านนาผมเป็นล้านช้าง ท่านกินข้าวนึ่งผมกินข้าวเหนียว ท่านกินลูกผมกินก้อย ใครกินดิบกว่ากันไม่รู้ครับ ผมเห็นวัวเดินมาผมจะบีบมะนาวใส่แล้วอ้ากินมันเลย อย่างนี้แหละครับ จึงฝากท่านทั้งหลายนะ ผมอายุไม่มาก68แล้วครับ ไม่มาโกหกมดเท็จกับท่าน68ปีหน้า69จะอยู่อีก50ปีก็ไปแล้ว ไป เราอายุถึง90อยู่แล้วแหละ ขอฝากนะครับ ให้พี่น้องเนี่ยพ่อหลวงตาประฟังอยู่เนี่ย พ่อหลวงคนต่อไปในอนาคตบอกเลยพ่อหลวงเล็กนี่ครับชื่ออะไรนะลุกขึ้นลุกขึ้น ยกมือไหว้ ลุกขึ้นไหว้ลุก นี่พ่อหลวงคนต่อไป ถ้ามันสนใจการเมืองอย่างนี้เอาไม่อยู่แล้วครับสนใจการเมืองจะเป็นให้เด็กเป็นคนดี ห่างไกลจากยาเสพติด ขอขอบคุณพี่น้องนะครับมาแค่นี้ผมก็ถือว่ามาเยอะเพราะเรากำลังไลฟ์สด คนดูหลายแสนนะครับเที่ยวนี้ครับ เดี๋ยวนี้ผมอยู่ที่อำเภออะไรครับพูดพร้อมกัน จังหวัด มีส้มโอ อร่อยไหม แล้วมีเศรษฐกิจดีไหม เศรษฐกิจ วันนี้ผมไปตลาดผมไปซื้อมาเลยครับ เขาขาย600ผมต่อ100ได้500นี่เสื้อมงนะครับผมไม่เสื้อมงนะครับผมเสื้อมง เป็นตลาดที่น่าเที่ยวมากเลยผมได้ถามนักศึกษาดีทำไมไม่เดินไม่ทำไมไม่ปราศัย ยิ้มบอกว่ามา2 ครั้งแล้ว นะครับ ผมคิดว่าถ้าดูแล้วหน้าตาวันนี้นะท่านผู้ชม ยังไงก็ไม่พลาดเบอร์ 3แต่เป็นห่วงอย่างนี้ว่าออกจากห้องนี่จะเป็นยังไงไม่รู้ จริงนะ เพราะว่าการต่อสู้มันเยอะนะ มีหลายคนไปเอาเงินเบอร์อื่นมาเอามา1,000 บาทมาแจกชาวบ้าน50 บาท กินหัวคิวไป950แล้ว ต่อไปประชาชนต้มหัวคะแนนหัวคะแนนไปต้มผู้สมัคร สิทธิเสรีภาพเท่ากัน ขอนแก่นเอาเงินเก่งนะครับ นายแคล้วนรวติลุงผมเนี่ย ติดคุก8 ปี เป็นคอมมิวนิสต์สมัครอะไรได้หมดสมัยก่อนเลี้ยงเหล้าได้ กินเหล้าแล้วนายแคล้วเบอร์เลย กินเหล้าเบอร์อื่นเซไปการนายแคล้วครับ นายสวัสดิ์กับนายกระจางแข่งกันกินเหล้านายสวัสดิ์ทิมบัตรนายกระจางครับ รับเงินเบอร์ไหนก็มากาเบอร์3 2นายกและเบอร์4อบจครับแค่นั้นเองจบไปแล้ว บอกกันต่อนะเย็นคืนนี้จัดการให้เรียบร้อยนะ ระวังนะให้จัดการให้เรียบร้อยถ้าเบอร์ไม่ตรงกันวันนี้ไม่มีอารมณ์ ขอนะครับ การเลือกตั้งท้องถิ่นไม่ใช่เรื่องเล็กนะไม่ใช่เรื่องเล็กมันเป็นการสะท้อนออกว่า ถ้าออกเบอร์อื่น มันเป็นอีกแบบหนึ่งถ้าออกเบอร์3และสจเบอร์4เท่ากับตบหน้าประยุทธ์ ประยุทธ์เนี่ยผมอยากให้มาที่เวียงแก่น มาแต่ตัวมาเอาตีนที่นี่ มาไหม มาเชียงรายก็ได้ประยุทธ์มาแต่ตัวมาเอาตีนที่นี่ของมึงเนี่ย เขาเกลียดคุณมากที่สุดทำไมคุณไม่ออกแล้ว ประยุทธ์ออกไป1 2 3ประยุทธ์ ประยุทธ์ ไม่ออกประยุทธ์ ไม่ออกประยุทธ์ เถียงกันอยู่อย่างนี้แหละครับ20 ธันวาตบหน้าเขาโดยเลือกเบอร์3นายกและเบอร์4เป็นสจ สะท้อนออกนะครับมันเป็นลูกโซ่ ครับนี่ก็อยากได้ทักษิณมา ขอนแก่นที่อยากได้นะครับ อุดรนี่สร้างบ้านให้แล้วครับ ทักษิณไม่มาก็มีบ้านอยู่แล้วครับ ถ้าเชียงรายเชียงใหม่ไม่เลือกเพื่อไทยผมก็ต้องเอาไปอยู่ขอนแก่นแล้ว แต่ดูหน้าตาพูดซ้ำของที่สองยังไงก็ต้องบอกเพื่อไทยใช่ไหมครับ มาเที่ยวนี้เราไม่ได้ดูหน้ากันทั้งหมด เพราะมันมีหน้ากาก เราต้องป้องกันโควิด-19 ป้องกันได้ไม่ใช่ประยุทธ์เก่งแต่อสมเก่งนะครับ คนไหนเป็นอสมยกมือขึ้นสิ ไม่มีเหรอ เอาปรบมือให้ตัวเองนะอสมนี่ ผมนี่อสมอาศัยเมียครับ ประชาชนพร้อมใจกันต่างหากที่รักษาป้องกัน เราไม่ประมาท ผมเสร็จนี้ผมก็ใส่แมสใส่หน้ากาก เราระวังไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าไม่ระวังมันก็มาเลยนะมันก็มาเลยแต่เชื่อมั่นว่าโควิดจะหายต่อเมื่อประยุทธ์ตกเครื่องบินตายเย็นนี้ครับ ผมอยากให้มันตกเครื่องบินตายอยู่ อยากให้มันโดนรถชนตาย เพราะคนเกลียดที่สุดไม่มีนายกคนไหนที่เขาจะเกลียดมากเหมือนประยุทธ์จันทร์โอชาครับ นะ ผมว่าจะไม่พูดให้เขาแต่ว่าผมก็ด่าเขาไปเยอะเหมือนกัน ครับขอฝากท่านทั้งหลายเมตตาพรรคเพื่อไทย โดยสนับสนุนวิสารดีเตชะธีรวัฒน์เป็นนายกอบจ.และสจ.เบอร์ 4ชื่ออะไรนะ
น้องณัฐนิชาค่ะ น้องนิดค่ะ
น้องนิด เวลายิ้มยิ้มมุมปาก เห็นไหมลูก เป็นสาวที่จีบยาก ยิ้มนี่เป็นสาวก็จีบง่ายแต่จีบยากเหมือนกัน ชาติหน้าขอให้เกิดเชียงรายซะ ชาตินี้ไม่ไหวแล้ว ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืน ตามภาษิตของเหนือเขาว่ายังไงนะครับ10 ปี เล่นน้ำบนหนาว20 ปีเล่นสาวบอกใกล้บอกใกล้ไหมถึงเลย
ไม่เบื่อ ไม่เบื่อ ไม่เบื่อ
30 ปีโบนายสงสารโบนายสังขารนะ40 ปี งักการเหมือนฟ้าผ่า50 ปีคนไหน50 ปี สาวน้อยด่าว่าเจ็บใจ60 ปีไอเหมือนฟานโผขโมยไม่เข้าบ้าน ไอทั้งคืน 70 ปีมาโหเต็มโต 80 ปีไข้หัวมันฮ้องไห้ 90 ปี นั่งอยู่นี่ไข้มีไข้ก็เอาไปทิ้งทุกคนครับสาธุ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่าน adisorn piengkes อีกครั้งครับพี่น้อง แล้วผมก็จะลืมกันขอดังๆอีกทีให้กับทักษิณชินวัตรและยิ่งลักษณ์ครับผม อยู่ในกล้องนะครับอยู่ในกล้องมองเห็นเขา พี่น้องครับ